สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเดียที่ช่อง Adearabitty อีกแล้วนะคะ คือล่าสุดเดียไปตรวจสภาพผิวมาคือแบบริ้วรอยเดียเริ่มมาแล้วอะทุกคนตามแบบหางตาอะไรเงี้ยเนี่ยคือเอาจริงๆอะเวลาเราดูตาเปล่าๆใช่ปะเราก็อาจจะยังไม่เห็นว่าเฮ้ยมันมีริ้วรอยมาแต่แบบเวลาใช้เครื่องมันจะเห็นเลยว่าเอ้ยผิวเรามันเริ่มมีปัญหาอะไรมาแล้วบ้างนะคะเดียก็เลยคิดว่าตัวเองต้องเริ่มหาสกินแคร์ที่แบบเหมาะสำหรับคนที่แบบเริ่มมีริ้วรอยต่างๆมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะมารีวิวสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสแล้วก็สำหรับใครที่แบบริ้วรอยเริ่มมาแล้วแบบเดียสำหรับใครที่แบบอยากจะเริ่มดูแลผิวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แนะนำให้ดูคลิปนี้เพราะว่าสกินแคร์ลายนี้เด็ดมาก อันนี้นะคะเป็น The Face Shop แยฮวาดัมฮวันเซงโก Rejuvenating Radiance ฮวายุนนะคะ ก็ลายนี้นะคะเขาเป็นลายพรีเมียมของ The Face Shop เลยนะ ปกติเดียเคยใช้ที่เป็นลายสีม่วงนะคะ แล้วแบบชอบมากคือมันพรีเมียมสุดๆนะคะ คือใช้แล้วให้ feel เหมือนแบบเป็นนางในวังของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะเดียก็เลยจะมารีวิวสกินแคร์เซตนี้กันนะคะ ก็ในลายนี้เนี่ยเขามีหลายตัวเลยนะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น The Face Shop แยฮวาดัมฮวันซังโก Rejuvenating Radiance Toner นะคะ อันที่ สอง เป็น The Face Shop แยฮวาดัมฮวันแซงโก Rejuvenating Radiance Serum อันนี้นะคะเป็น The Face Shop แยฮวาดัมฮวันแซงโก Rejuvenating Radiant Emulsion และอันสุดท้ายนะคะเป็น The Face Shop แยฮวาดัมฮวันแซงโก Rejuvenating Radiant Cream นะคะ คือในลายนี้สารสกัดเขาจะเน้นพวกแบบโสมแล้วก็ดอกไม้หายากต่างๆนะคะ ก็จะมีซอนแฮเมียงอุยดัง complex นะคะ ก็มันจะเป็นสมุนไพรที่หายากนะคะ เป็นแบบยาอายุวัฒนะนะคะ สิบสอง ชนิด ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบโสมป่าเห็ดหลินจือ safflower goji berry ก็คือจะเน้นช่วยเรื่องสมดุลผิวคืนความแข็งแรงให้ผิวแล้วก็แบบความอ่อนเยาว์ต่างๆ แล้วเขาก็จะมีฮาวายุนดา complex นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเน้นช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส ก็จะมีพวก white willow ผล sea buckthorn นะคะ แล้วก็ดอกสายน้ำผึ้ง คือสารสกัดเขาว่าจะพรีเมียมแล้วก็แน่นมากๆเลยนะคะ คือถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ชอบใช้สกินแคร์เกาหลีต่างๆ แล้วอ่ะ อยากให้ลองลายที่แบบเป็นพรีเมียมของ The Face Shop มากๆ เพราะว่ามันแบบมันดีมากทุกคน ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละตัวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแต่ละตัวเนี่ยใช้ยังไง แล้วก็แบบเวลาใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น The Face Shop แยฮวาดัมฮวันซังโก Rejuvenating Radiance Toner นะคะ อันนี้ก็เป็นโทนเนอร์นั่นเอง คือทุกคนดูดิ ขวดมีความแบบสวยปะเนี่ยข้างบนขวดก็จะมีความแบบเป็นดอกไม้แล้วเป็นเพชรตรงกลางแพ็กเกจก็คือหนักแล้วก็แบบไม่กองแกงเลยนะคะทุกคน คืออันเนี้ยมันไม่ได้เป็นโทนเนอร์แบบเนื้อเหลวไปซะทีเดียวทุกคน มันจะเป็นโทนเนอร์ที่เนื้อยังมีความแบบเข้มข้นอะตัวนี้เราสามารถใช้กับสำลีเหมือนปกติก็ได้นะคะ จะช่วยเป็นการทำความสะอาดผิวอีกขั้นตอนนึงเนาะ หรือถ้าใครแบบผิวแห้งผิวผสมอะไรเงี้ย แนะนำให้ใช้กับมือเลยนะคะ ก็แบบถูๆแล้วแบบตบๆเข้าไป มันจะเหมาะสำหรับการลงตัวแรกเพื่อที่จะลงสกินแคร์อื่นๆมากเลย มันแบบลงแล้วแบบรู้สึกมัน fresh อะแล้วก็ทำให้แบบผิวรับสกินแคร์ต่างๆได้ดีขึ้นนะ คือตัวโทนเนอร์ตัวเนี้ยคือแค่ลงตัวเดียวอะผิวก็มีความแบบนุ่มขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะขอนำเสนอตัวนี้เลย อันนี้เป็นแบบตัวเซรั่มนะ ก็แพ็กเกจสวยเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเนื้อจะมีความแบบเข้มข้นมากเลยทุกคน แล้วแบบมันจะมีความแบบยืดๆนิดนึง เวลาลงที่ผิวแล้วแบบ feel มันดีมาก คือมันเป็นเซรั่มที่แบบเนื้อค่อนข้างเข้มข้นเลยอะแต่แบบซึมลงผิวได้ดีมากเลยนะ คือแบบเหมือนผิวเดีย ถูกกับสกินแคร์ลายนี้ด้วยเหมือนแบบฟึบมันสักแป๊บนึงก็ซึมลงไปเลย สามารถใช้ตอนกลางวันได้นะคะ ไม่ได้แบบเหนอะหนะไปเลย วันนี้เนี่ยเดียก็ใช้สกินแคร์ลายนี้นะคะ ยกเสร็จเลยเนี่ยลงก่อนแต่งหน้าก็มาทำให้แบบผิวเราอะแต่งหน้าสวยด้วยเพราะว่าพอผิวมันมีความวาวๆนิดนึงลงรองพื้นลงอะไรเงี้ยมันก็จะติดทนแล้วก็ทำให้ผิวเราดูแบบดูสุขภาพดีด้วย ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้อันนี้เป็น Thefaceshop เยฮวาดัมฮวันซันโก Rejuvenating Radiant Emulsion นั่นเอง อันนี้ก็เป็น Emulsion ก็ลงหลังจากที่เราลงเซรั่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความคล้ายๆเซรั่มนะคะ แต่ว่าเนื้อมันจะมีความเหลวหน่อย จะมีความแบบเหลวกว่าครีมอะไรเงี้ย แต่พวก emulsion อะไรเงี้ยมันจะแบบไม่ได้ซึมลึกเข้าผิวมากเท่าเซรั่มนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเน้นเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เนื้อมีความเบาอ่ะ ก็จะเหมาะสำหรับใครที่แบบผิวผสมผิวมันอะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้ได้นะคะสำหรับใครที่แบบเออชอบเนื้อบางๆหน่อยก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ Proud to present อันนี้มาก นี่กระปุกสวยมาก Thefaceshop เยฮวาดัมฮอนซันโก Rejuvenating Cream นะคะ อันนี้เป็นครีมนั่นเอง คือกระปุกแบบดีมาก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบเนื้อแน่นที่สุดในทั้งหมด สี่ ตัวที่แบบเราพูดกันนะคะ ตัวนี้เนื้อเข้มข้นมากเลยนะคะ เวลาใช้ก็แนะนำให้ใช้กับไม้พายอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นหัวไม้พายตรงนี้ตักขึ้นมา แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นหัวกลมๆอย่างเงี้ยแบบเกลี่ยเนื้อครีมนะคะ จากนั้นก็แบบแนะนำให้แบบ warm มืออุ่นๆนะแบบถูๆมือแล้วแบบ tap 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 เข้าไปอ่ะ มันจะทำให้แบบซึมเข้าสู่ผิวดีมากๆ คือตัวเนี้ยชุ่มชื้นมาก ใครที่แบบผิวแห้งๆอะไรเงี้ย love แน่นอนเลยนะคะ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เดียก็ลองเจ้า Line The Face Shop เยฮวารัมฮอนซันโก Rejuvenating Radiant นะคะ ครบหนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็อยากจะบอกว่าชอบมาก คือหนึ่งแพ็กเกจดีมากใช่ปะสองเลยก็คือสารสกัดมันดีมาก สารสกัดมันแบบพรีเมียม คือเนื้อดีมาก แล้วแต่คนชอบเดียชอบเนื้อทุกตัวเลย แต่ที่ชอบที่สุดจะเป็นเนื้อครีมแล้วก็เซรั่ม คือแบบเนื้อมันเข้มข้นมากเวลาลงแล้วแบบผิวมันนุ่มผิวมันฟูอะไรเงี้ย คือแบบวัยยี่สิบกว่าๆแบบเราอ่ะ ก็คือแนะนำให้เริ่มดูแลพวกเรื่องริ้วรอยนะคะ สกินแคร์ที่แบบเน้นเรื่องริ้วรอยแล้วก็ผิวกระจ่างใสไปด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะนะคะ เพราะว่าอย่างตอนเราเด็กๆใช่ปะเราก็จะแบบเออเน้นเรื่องกระจ่างใสอย่างเดียว หรือถ้าเราโตกว่านี้ก็จะใช้แบบ aging ไปเลยที่แบบเฮ้ย aging จ๋า แต่อันเนี้ยคือเขาก็ช่วยทั้งผิวกระจ่างใสแล้วก็เรื่องริ้วรอยด้วยนะคะ หลังลองใช้อยากจะบอกว่าผิวฟูมากฟูตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลยอะเวลาตื่นมาคือแบบหน้านิ่มมาก ผิวมันดูแบบดูละเอียดขึ้นอะรูขุมขนอะไรเงี้ยมันแบบมันกระชับขึ้น แล้วแบบผิวมันแน่นขึ้นมันฟูขึ้น แล้วแบบรูขุมขนมันกระชับ ใครมีปัญหาเรื่องริ้วรอย ผิวแห้งผิวขาดน้ำอะไรอย่างงี้นะคะ อยากแนะนำให้ลอง และอีกอย่างที่ชอบนะคะสำหรับลายนี้ก็คือกลิ่นดีมาก กลิ่นมีความแบบโสมที่แบบไม่ใช่โสมแก่ บางทีเดียเคยใช้สกินแคร์ที่แบบเป็นโสมจ๋าๆอะไรเงี้ย แล้วแบบกลิ่นมันดูแก่เกินไป แต่อันเนี้ยมันมีความแบบโสมที่แบบหอม แล้วก็มีความดอกไม้ มีความผู้หญิง มีความแบบกลิ่นดีมาก ดมแล้วแบบ relax ผ่อนคลาย ก็ถ้าใครอยากลองเนื้อหรืออยากซื้อนะคะ ก็ไปดูได้ที่ช็อปของ The Face Shop นะคะ ตอนนี้เขาลดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แนะนำให้ไปดูช่วงนี้เพราะคุ้มมาก ก็เขาลดตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ คือจะซื้อใช้เองหรือแบบจะซื้อเป็นของขวัญก็เหมาะมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกไปที่ช็อปนะคะ ก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ผ่านเว็บไซต์ของเขาแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเดียขึ้นไว้ให้ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวของเดียนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงวันนี้เดียไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย